แม่โบคะลูกกินนมแม่ค่ะ แต่ว่าดูดนมแม่จากเต้านะคะ เวลาที่ดูดเนี่ยจะมีบ่นๆในคอนะคะ สาเหตุเกิดจากอะไร อืมนั่นน่ะสินะ เกิดจากอะไร งั้นเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ แต่ว่าก่อนที่ไปชมคลิปพร้อมกัน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบวี่ Happy World นะคะ แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids ด้วยนะคะ กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้ตอบคำถามคุณแม่ทางบ้านนะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่โบนะคะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็แวะมาตอบคำถามคุณแม่นะคะ ที่ถามแม่โบมาที่เพจแม่โบวี่ Happy World นะคะ บอกว่าแม่คะเวลาที่น้องกินนมเนี่ยเหมือนมีบ่นๆในลำคอเกิดจากอะไรนะคะ น้องดูดเต้าค่ะ ซึ่งถ้าเรานะคะมาวิเคราะห์ดูเนาะว่าน้องเด็กนะคะ น้องเด็กทารกนะคะ ที่ดูดเต้านมแม่นะคะ แล้วมีอาการคือบ่นๆในลำคอเนี่ยสามารถที่จะเกิดได้จากสาเหตุอะไรบ้าง สาเหตุข้อแรกนะคะนั่นก็คือลูกติดจุกติดขวด ติดความเร็วของการไหลนมเข้าปากของลูกนั่นเองค่ะแม่เนี่ยสามารถที่จะฝึกให้น้องเนี่ยสามารถที่จะดูดขวดดูดจุกนมได้เมื่อน้องอายุ หนึ่ง เดือนขึ้นไปแล้วนะคะ เราจะไม่ฝึกในกรณีที่ลูกนะคะอายุน้อยกว่านั้นนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้น้องเด็กค่ะ เกิดภาวะสับสนหัวนมนะคะ เพราะกลไกของการดูดขวดนะคะ กับการดูดเต้านมแม่เนี่ยมันแทบจะคนละอย่างกันเลย เพราะเวลาที่ลูกนะคะ ดูดเต้านมของคุณแม่นะคะ ปากลูกเนี่ยจะต้องอ้ากว้างมากพอนะคะ เพื่อที่ให้ลูกนะคะงับได้ทั้งหัวนมแล้วก็ลานนมนะคะ ริมฝีปากบนของลูกนะคะ ก็จะบานออก ริมฝีปากล่างของลูกนะคะ ก็คือจะปลิ้นออกมาแทบจะมองไม่เห็นลานนมด้านล่างเลยนะคะ คางของลูกที่อยู่ชิดเต้าของคุณแม่เลย จมูกของลูกนะคะจะเชิดขึ้นนะคะ เวลาที่ดูดนะคะ ลูกจะต้องใช้แรงดูดพอประมาณนะคะ เพื่อที่ทำให้มีการไปกระตุ้นนะคะ ให้มีน้ำนมไหลนะคะ แล้วก็เวลาที่ลูกเริ่มดูดในช่วงแรกค่ะ ลูกจะดูดนะ ยังไม่มีแบบนมไหลพุ่งออกมาจากเต้านะคะ มันก็จะมีนมแบบไหลออกช้าๆนะคะ จนถึงจังหวะนะคะ ที่เราเรียกว่า let down reflex นะคะ ก็จะมีนมไหลพุ่งออกมานะคะ ซึ่งในอันนี้คือกลไกของการที่ลูกนะคะ ดูดเต้านมแม่ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกนะคะ ดูดจุกนมอ่ะเป็นยังไง คือมันง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เวลาที่แค่เอานมใส่ปากลูกนะคะ ลูกใช้เหงือกนะคะ กดที่บริเวณจุกนมนะคะ น้ำนมค่ะก็ไหลเข้าปากลูกเลยนะคะ แล้วไหลด้วยอัตราความเร็วที่มากนะคะ เร็วมากกว่าน้ำนมแม่นะคะ ที่ไหลออกจากเต้าด้วยซ้ำเห็นไหมคะ มันมีความง่าย มันมีความสบายมากกว่านะคะ ลูกเขาก็เลยจะถ้าได้เจอจุกนมนะคะ ในอายุที่เร็วกว่า หนึ่ง เดือนค่ะ ก็อาจจะทำให้ลูกสับสน แล้วก็ทำให้ลูกนะคะ ติดจุกนมนะคะ จนไม่ยอมที่จะกลับมาดูดเต้านมแม่ก็ได้ และเวลาที่ลูกดูดจุกนมนะคะ คือมันไม่ต้องรอ มันไม่ต้องรอเหมือนนมแม่ เวลาที่ลูกดูดนมแม่ใช่ไหมคะ ลูกจะต้องดูดไปอย่างน้อยเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ นมถึงจะไหลพุ่งแบบแรงเข้าปากลูกอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าดูดนะคะที่จุกนมนะคะ ก็คือสามารถที่จะแบบดูดแล้วนมไหลพุ่งเข้าปากลูกได้เลยนะคะ แล้วทีนี้ก็คือลูกอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอ้าปากกว้างมากนึกออกไหมคะ ทีนี้เวลาที่ลูกค่ะเจอจุกนมนะแล้วจะกลับไปดูดนมแม่ค่ะ มันก็จะทำให้ลูกค่ะเกิดความสับสนนะคะ แล้วก็ดูดนมแม่จากเต้าเนี่ยค่ะไม่ถูกวิธีทำให้นมอ่ะไม่ไหลออกมาจากเต้านมแม่ก็ได้เช่นเดียวกันอ่ะทีนี้นะคะพอลูกติดจุกไปแล้วใช่ไหมคะคุณแม่ค่ะเอาลูกมาเข้าเต้าใช่ไหมคะเนื่องจากว่านมแม่ค่ะนมแม่จากเต้าเนี่ยค่ะนมมันไหลช้านะคะแล้วก็คือความแรงอ่ะไม่ได้พุ่งแรงทันใจเหมือนดูดขวดใช่ไหมคะลูกก็จะพยายามแบบผละนะคะตัวออกจากเต้านมของคุณแม่นะคะแล้วก็จะบ่นงึมงำงึมงำอะไรเงี้ยเออหรือไม่ก็แบบอาจจะร้องไห้หนักมากอะไรเงี้ยค่ะวิธีการแก้นะคะถ้าสมมติว่าลูกน้อยของคุณแม่นะคะมีการติดจุกนะคะคุณแม่ก็คือจะ แล้วแต่เนาะว่าจะแบบหักดิบเลย หรือว่าจะแบบค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ ถ้ากรณีที่แบบหักดิบเลยนะคะ ก็คือไม่ให้ลูกค่ะดูดจุกนมเลยนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนนะคะเป็นวิธีการป้อนนะคะ โดยการแบบใช้แก้วหรือว่าใช้เป็นช้อนป้อนก็ได้นะคะ หรือว่าใช้ไซลิงนะคะ หยดข้างมุมปากเวลาที่เอาลูกเข้าเต้าแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เนาะเวลาที่เราอะค่ะฝึกให้ลูกอะกลับมาดูดเต้านมแม่อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ก็มักจะพบว่าลูกร้องไห้งอแงหนักมากนะคะ เนื่องจากว่าเขาแบบไม่ยอมให้ความร่วมมือในการที่จะกลับมาดูดเต้าว่างั้นเถอะเนาะคุณแม่ก็คือจะต้องช่วยลูกด้วยเนาะตั้งแต่หนึ่งท่าทางเอาลูกเข้าเต้านะคะ จะต้องถูกวิธีนะสองนะคะปากของลูกนะคะจะต้องงับอยู่ที่ทั้งหัวนมแล้วก็ลานนมแล้วก็อมหัวนมให้ลึกมากพอนะคะ เพื่อที่ให้เหงือกของลูกนะคะ ไปรีดนะคะเอากระเปาะน้ำนมแม่นะคะ เพื่อที่เวลาที่ดูดเนี่ยจะทำให้มีน้ำนมแม่นะคะไหลเข้าปากลูกได้นะคะเนาะแล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราอาจจะต้องให้ลูกอ้าปากกว้างมากพอเนาะเพื่อที่ลูกอาจจะได้งับอยู่ได้ทั้งหัวนมแล้วก็ลานนม เทคนิคส่วนตัวของแม่โบนะคะ เวลาที่เราค่ะจะกระตุ้นให้ลูกอ้าปากกว้างก็คือเราจะใช้มือข้างหนึ่งของเรานะคะ จับที่เต้านมนะคะแล้วก็ใช้หัวนมของเราเขี่ยนะคะที่ริมฝีปากล่างของทารกนะคะเพื่อที่ให้ลูกค่ะอ้าปากจังหวะที่ลูกอ้าปากกว้างนะคะให้คุณแม่นะคะค่อยๆสอดเอาหัวนมนะคะแล้วก็ลานนมอะค่ะเข้าไปนะคะแล้วก็จะท่าทางนะให้ปากของลูกงับอยู่ที่ทั้งหัวนมแล้วก็ลานนมอ่านะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเทคนิคที่ทำให้ลูกนะคะสามารถที่จะได้งับทั้งหัวนมแล้วก็ลานนมได้นั่นเองแล้วก็ถ้าจังหวะที่ลูกนะคะดูดนมแม่ไปนะคะมืออีกข้างหนึ่งนะของคุณแม่นะคะก็ช่วยนะคะประคองที่เต้านมนะคะแล้วก็ทำการบีบนะคะที่เต้านมนะคะเพื่อทำให้น้ำนมนะคะไหลออกมาจากเต้านะคะแล้วก็ถ้ามีผู้ช่วยดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อเนี่ยก็แนะนำให้คุณพ่อนะคะดูดนมแม่ใส่สลิงนะคะแล้วก็เอามาหยอดนะคะข้างมุมปากของลูกนะคะเพื่อหลอกล่อค่ะให้ลูกเขาเข้าใจว่าเออเนี่ยทุกๆ ครั้งที่ลูกนะดูดนมแม่จากเต้าเนี่ยมันมีน้ำนมไหลออกมาจากเต้านมแม่นะก็จะทำให้ลูกนะคะยอมที่จะแบบดูดเต้านมแม่ได้ในที่สุดถ้าสมมติว่าเฮ้ยพยายามทำกันแล้วอะสุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ได้ค่ะแม่โบในกรณีนี้นะคะก็คือแนะนำคุณแม่นะคะปรึกษานะคะหมอพยาบาลนะคะหรือว่าคลินิกนมแม่ที่อยู่ใกล้บ้านของคุณแม่นะคะเพื่อให้สามารถที่จะช่วยเหลือแล้วก็ช่วยแก้ปัญหานี้ให้กับคุณแม่ได้ค่ะกรณีที่สองนะคะเวลาที่ลูกน้อยนะคะดูดนมจากเต้าแล้วมีอาการบ่นๆในลำคอนะคะนั่นก็เกิดจากการที่นมแม่เยอะนมแม่พุ่งแรงลูกกลืนนมแม่ไม่ทันลูกสำลักนมแม่นั่นเองนะคะในกรณีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าสาเหตุเนี้ยเกิดจากนมแม่เยอะนมแม่พุ่งแรงนะคะก็สังเกตดูแล้วกันถ้าลูกนะคะยอมเข้าเต้าช่วงแรกก็คือยอมดูดนะแต่พอถึงจังหวะที่ let down reflex อะค่ะหรือว่าจังหวะที่นมมันพุ่งจวกนะคะออกมาจากเต้าอย่างเงี้ยค่ะจะสังเกตเห็นว่าลูกเริ่มบ่นเริ่มงึมงำเริ่มงึมงำนะคะดูดไปนะคะบ่นไปบ่นไปดูดไปสำลักไปแล้วก็พยายามผละหน้าออกนะคะหรือว่าไม่ยอมที่จะดูดต่ออมแต่นมไว้นั่นเองนะคะถ้าเป็นในกรณีแบบนี้นะคะน่าจะเกิดจากการที่นมแม่นะคะพุ่งแรงจนทำให้ลูกค่ะไม่อยากที่จะดูดนมแม่ต่อได้เกิดกรณีนี้นะคะคุณแม่จะแก้ไขยังไงนะคะก็คือกรณีแรกก็คือให้คุณแม่นะคะ บีบนมแม่นะคะออกก่อนหรือว่าใช้เครื่องปั๊มนมออกก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็เอาลูกมาเข้าเต้าเนาะกรณีที่สองก็คือเวลาที่นมมันพุ่งแรงอย่างนี้ใช่ไหมคะให้คุณแม่ก็คือใช้มือของคุณแม่ค่ะกดตรงบริเวณลานนมด้านบนนะคะเพื่อลดความแรงนะคะของน้ำนมแม่นั่นเองนะคะเพื่อให้น้ำนมอะค่ะมันไม่ได้ไหลพุ่งนะคะไปยังเพดานปากของลูกจนทำให้ลูกสำลักนะคะจะทำให้ทิศทางการไหลของนมค่ะไหลลงข้างล่างนะคะก็จะช่วยลดอาการแบบสำลักนะคะนมแม่ได้แล้วก็ลดความแรงนะคะของนมแม่ที่ไหลออกมาจากหัวนมนั่นเองเนาะแล้วก็สามก็คือท่าทางนะคะจากเดิมที่เราค่ะเคยนั่งเอาลูกเข้าเต้าใช่ไหมคะถ้ากรณีที่นมแม่พุ่งแรงมากเราก็จะแนะนำว่าให้คุณแม่ค่ะนอนหงายแล้วก็ให้ลูกนะคะดูดนมแม่ในท่านี้หรือว่านอนตะแคงก็ได้นะคะในกรณีนี้นะคะก็คือจะช่วยลดนะคะความแรงของนมแม่นะคะที่พุ่งออกมาจากหัวนมแม่ได้นั่นเองกรณีที่สามนะคะลูกน้อยดูดนมแม่จากเต้านะคะแล้วมีบ่นงึมงำในคอนะคะสาเหตุอาจเกิดมาจากลูกท้องอืดค่ะแต่ว่าถ้าในกรณีนี้นะคะเราเนี่ยจะไม่ได้เจอแค่ว่าลูกนะมีการบ่นงึมงำในคอเพียงเท่านั้นนะคะมักจะมีอาการร่วมอย่างอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นดูดนมแม่ไปแอ่นตัวไปกำมือแน่นนะคะเท้าจิกลงนะคะซึ่งในกรณีนี้นะคะเราก็มักจะพบว่ามีลมในท้องทำให้ลูกค่ะเขามีอาการคืออึดอัดไม่สบายท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณแม่ค่ะจะป้องกันในเรื่องของท้องอืดได้ยังไงบ้างก็คือแนะนำว่าให้คุณแม่ค่ะลองจับน้องเรอนะคะอุ้มพาดบ่านะคะหรือว่าจับนั่งหน้าตักนะคะแล้วก็น้องจับน้องเรอนะคะแล้วก็หลังจากที่เรอนะคะแล้วก็เอาลูกมาเข้าเต้านะคะซึ่งโดยทั่วไปค่ะถ้าสมมุติว่าเกิดจากลมนะคะที่อยู่ในท้องของน้องนะคะแล้วเมื่อเราจับเรอแล้วค่ะลูกก็มักจะกินนมต่อได้นะคะหรือคุณแม่นะคะจะใช้ตัวช่วยนะคะเป็นมหาหิงทาให้น้องก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะช่วยขับลมในท้องของน้องค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของเวลาที่ลูกดูดเต้านมนะคะแล้วมีอาการบ่นๆในคอเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะแม่โบสรุปให้ฟังแล้วนะคะคุณแม่ก็ลองไปดูนะคะว่าลูกน้อยของเราเนี่ยเข้ากับสาเหตุข้อไหนนะคะเมื่อเจอว่าสาเหตุเกิดจากอะไรก็ไปปรับแก้นะคะซึ่งถ้าหากปรับแก้แล้วยังแก้ไม่ได้นะคะก็คือแนะนำนะคะปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลหรือว่าคลินิกนมแม่นะคะเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือคุณแม่ต่อไปนั่นเองค่ะใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบวิ Happy World นะคะแล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ